เข้าเรื่องเลยเหรอ
ไม่เปลี่ยนแล้วแม่
อ่านายเอจะถามอะไรไหมนายเอน่ะ
อ๋อนึกว่าเปลี่ยน
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
อ่ะค่ะ
โอเคค่ะ
ไป
พี่เบลคะโชว์แรกเลย เห็นว่าเราไปซุ่มซ้อมเรียนมาด้วย
เป็นโชว์เปิดค่ะของ Nine N ปีนี้เลยค่ะ ก็ตื่นเต้นมาก ๆเลยค่ะ
อืม
ก็ได้ร้องเพลงกับพี่ๆ Slot Machine
อ่า
ตอนที่ซ้อมเรากดดันไหมคะเพราะเราเป็นแบบ มือใหม่อะค่ะ
คือ ก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเราไม่ใช่นักร้องเนาะแต่ว่าคือเราอ่ะคือได้รับเชิญแล้วก็อยากจะร่วมโชว์ด้วยจริง
ใช่ เออ
ๆก็พยายามทำเต็มที่มาก
อืม
ๆค่ะ
ค่ะหลายคนอาจจะแบบว่าไม่ค่อยเห็นเบลล่ามาร้องเปิดโชว์อะไรอย่างนี้เท่าไหร่เออ
ไม่เคยเลยอันนี้ครั้งแรกค่ะ
แล้วทำไมถึงแบบว่าอยากมาร่วม
ตัดสินใจมา
ร่วมตรงนี้
ก็ด้วยความที่อ่าปีนี้ครบ ยี่สิบ ปีด้วยก็จะมีความพิเศษด้วย
ค่ะอืม
แล้วก็โอ๊ยมันจะมีโอกาสไหนได้ร้องกับพี่ๆ
อืม
Slot Machine ด้วยค่ะ ก็เลยร้อง
อืม เออก็เรียกว่าต้องรอติดตามเนาะ
ใช่ค่ะแต่พอได้ซ้อมก็รู้สึกเครียดนิดนึง
เออ
<chuckles> เพราะว่าร้องยากมาก <chuckles> ค่ะ
<laughs> เออแต่เราก็รับบทนักร้องมาหลายครั้งแล้ว
<chuckles>
ต้องได้
ก็ทำให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะอ่าแล้ว
อ่า
อ่าล่าสุดเห็นไปทำบุญหลายที่เหมือนกันเบลล่า
ใช
ช่วงนี้ต่ระเวนนิดนึงหรือยังไงคะ
เดินสายสุด
ก็ถ้าว่างก็ไปค่ะถ้าถ้ามันเหมือนเป็นแบบจังหวะประจวบเหมาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม อืม ค่ะ
อย่างล่าสุดก็บุญใหญ่เหมือนกันที่วัดเจดีย์หลวง
เออ ค่ะแต่
ๆบางจุดบางอะไรอย่างเงี้ยเบลได้แบบ plan ไว้ไหมหรือว่าพอมันนึกขึ้นได้เอ้ยอันนี้มันมีเราก็ไปเลยอย่างงี้ปะ
ก็ส่วนมากจะเป็นเหมือนคนมาบอกบุญอีกทีหนึ่งมากกว่าค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้แบบไปหาเองว่าจะทำอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม แต่ละที่ที่เราเลือกไปเบลมีหลักการยังไงในการที่แบบเออเราศรัทธาหรือว่าจริงๆเราก็เห็นเขาทำกันมาแล้วก็อยากไปเหมือนกันเลย
เช็คเช็คยังไงเช็คยังไง
ก็
เรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะครับ ขณะนี้อีก
กันซีน
แป๊บนึงนะ
สิบนาที
เวอร์
คะ ขอสัมภาษณ์แป๊บนึงค่ะ
การประกาศผลรางวัลเกียรติยศ Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้น
ได้ แป๊บนึง ได้จ้า
พร้อมบันทึก
ได้จากพี่เต้
และถ่ายทอด
หรือว่าพูดก็ยังได้ยิน
ทางช่องเก้ากดสามสิบเวลายี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ต้องรอปะ
ฮะ
ได้นะ
โอเค
เอาหนูพูดเลย
โอเค
ค่ะ ก็เลือกที่ที่เชื่อถือได้แหละค่ะ
อีกสิบนาทีนะครับงานประกาศผลรางวัลเกียรติยศคน
เออ
กันซีน
บันเทิง Nine Entertain Award จะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับขอเชิญทุกท่านนะครับเข้าสู่หอประชุม
เราไปหันเอาเหรอ
อ๋อจะ
ใหญ่
อะไรนะ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเลย
เสียงมันซ้อนไง
ค่ะ
นะครับ
อ่ะโอเคอ่ะ
ก็
หลายคนก็จะบอกว่าอ่ะเลือกเลือกจากอะไรนะ
ค่ะ เลือกที่ที่เชื่อถือได้ค่ะ
สำหรับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ
มีแต่บางอัน
พี่น้องสื่อมวลชนและพี่น้องสื่อมวลชน
เรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่
ไม่บาง
เรียนเชิญค่ะ
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
และ
ศิลปินดาราทุกท่านนะครับขอเรียนเชิญ
<laughs>
อ๋อเร็ว
เข้าสู่หอประชุมใหญ่
ฉันรู้สึกเซ็งมากเลย
ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
เออ
อีกสิบนาที
อ๋อเสียงพี่เต้น
ค่ะรู้แล้วค่ะอีกสิบนาทีค่ะอ่ะ
การประกาศผลรางวัลเกียรติยศคนบันเทิง Nine Entertain Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้นภายในสิบนาทีนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะอ่าหลายหลายหลายคนจะบอกว่าเราคือแบบว่าเออเจ้าแม่สายบุญแล้วตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบทำบ่อยมากๆอะไร
อ่ะ เออ
ก็มีโอกาสก็ทำแหละค่ะอืม
อืม จริงๆเสริมอะไรไหมคะ
ทำเสิร์ฟอะไรไหมเออ
เออ
ก็ไม่ได้ไม่ได้เสริมอะไรหรอกแต่มันก็คือการ
อืม
ศิลปินดาราครับขอเรียนเชิญนะครับเข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่ง
เติมบุญแหละอืมใกล้ ใกล้ใกล้
พอแล้วมั้ย
ประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
พอแล้วไปเบลเลยไปเข้า
เลิกได้แล้วเข้ากันหมด
อีกสิบนาที
เข้ากัน
เลย
งานประกาศผล
เบลปะ อารมณ์เสีย
รางวัล
พี่เต้เดี๋ยว
แล้ว
Nine Entertain Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้น
เข้าค่ะแบบนึง
โอ้โห
นะคร
พอแล้วแหละมั้งมีอะไรอีกมี
อ่ะ
พี่เบลเห็นว่าทำ
เบล
โบจนปังเนี้ยเห็นว่าจะมีงานต่างประเทศถูกไหมเป็นแฟชั่นโชว์อะไร
อ๋อ
ก็มีอ่าไปร่วม
เรียนเชิญศิลปินดาราทุกท่านนะครับ
พูดเลยพูดเลยพูดเลยเบลพูดเลย
พี่เบลพูดไปเลยไม่เป็นไร
อีกสิบนาที
สู้
งานประกาศผลรางวัล ไนน์ เอ็น ที Award จะเริ่มต้นขึ้นนะครับขอเรียนเชิญเข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
ล่าสุดไปต่างประเทศเนาะฝรั่งเศสวันนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะก็เดี๋ยวจะไปเอ่อโชว์ของ Fendi ค่ะ Fendi Couture ค่ะที่ฝรั่งเศส
เป็นไงบ้างคะเตรียมตัวยังไงบ้าง
ก็เตรียมเรื่องของลุคแหละค่ะอ่าก็วางแผนประมาณนึงอยู่ค่ะ
อ่า เราต้องอัปเดตแฟชั่นไหมเพราะว่าที่นู่นเขาแบบ
จะปังจะปังมันจะปังเลยไหมคะ
แฟชั่นกำลังแบบมาแรงมาก
ใช่ค่ะก็เหมือนมันเป็นงานที่พิเศษเราก็ต้องทำให้ดูมีอะไรนิดนึงอะค่ะ
จ้ะ เออ เวลาไปแบบนี้เบลกดดันบ้างไหมว่าคนจะคาดหวังลุค
เออ
ต่างๆสวยไม่สวยอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออจะเวอร์ชั่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเราคิดว่าเราทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วละกันอืม
เออ เออบาง
ทำ
แล้วก็
บาง
การบ้าน
พยายามเอาให้อยู่
เอออย่างแฟชั่นอินเตอร์อย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
mix ตรงนั้น mix ตรงนี้บางทีคนไทยอาจจะไม่เข้าใจเราก็เออเราคิดตรงนี้ยังไงเลยเออ
ไม่ ไม่ get
ก็มันต้องเปิดกว้างแหละเรื่องของแฟชั่นมันไม่มีถูกผิดอยู่แล้วค่ะ
อ่า อืมแต่เบลล่าก็จริงๆเป็นคนสนุกกับเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะ
เบลได้เบลได้แบบเบลเปลี่ยนลุคได้อะไรอย่างงี้ได้
เออ เออเออเออ
แต่แล้วไปถ่ายแบบด้วยไหมคะครั้งนี้คือขึ้นปกนิตยสารต่างประเทศด้วยไหม
ค่ะ อันนี้น่าจะไม่
อันนี้ยังใช่ไหม
อ่า
ไม่แน่ใช่ไหม
ยังหรือยังยังไม่พร้อมพร้อมปลุกหรือ
ให้
ค่ะ
เขามีดีลเขามีดีลมาบ้างไหมอะไรดี
รอดูก่อนหรือว่ารอลุ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูละกัน
อ่ะอ่ะ
อ่
ค่
เบลล่าถาม
า
ะ
ถึงวันเกิดคุณแม่นิดนึงเรื่องที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
เปย์หนักไหมคะรอบนี้
ปีนี้
ปีนี้เหรอ
เจ็ดหลักแปดหลักเล่ามา
<laughs> จำไม่ได้แล้วอะมันแบบผ่านไปเดือนหนึ่งแล้วเออ
<laughs> เออ เออ
เพราะว่าก่อนหน้านั้นก็เปย์ไปแล้วหนึ่ง
ใช่ก็เรื่อยๆแหละค่ะ
เออ จริงๆคุณแม่แบบอยากให้คุณแม่โตเออเขาเรียกว่าอะไรสุขภาพแข็งแรง
เรียนเชิญศิลปินดารานะครับ
กูไม่น่าเลยกูไม่น่าเลย
เข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ฉันว่าเขาดวงฉันไม่ถูก
อีกห้านาที งานประกาศผลรางวัล
อ๋อ
ไนน์ เอ็น ที Award กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
คือตอนเนี้ย
งานต้องเริ่มแล้วเพราะว่าต้องถ่ายทอดสด
เรียนเชิญพี่น้องสื่อมวลชนนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน
ต้องถ่ายทอดสดพี่จอยช่วยหน่อย
เข้าสู่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับ
ต้องถ่ายทอดสดถ่ายทอดสด
คือตอนนี้ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
อีกห้านาที
อ่ะจบอะไรก็ได้เบลขอบคุณครับ
งานกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
อ่ะเบลเบลฝากฝากเป็นกำลังใจดีกว่าอ่ะฝากเป็นกำลัง
อืมโอเค
เดี๋ยวหลังได้ไหม
ใจกับการไปทำงานครั้งนี้เนาะ
อ่ะอิน insert เลยกันนะคะ
ไปไปลูกไป
อ่ะ insert แล้วเดี๋ยว
เอาค่ะ
insert ขอบคุณค่ะขอบคุณ
เออ
ได้ค่ะ
ค่ะ
พอแล้วพอแล้ว